นี่นะครับคือหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอคันเซนนะครับแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ติดตั้งพร้อมชุดกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมกันเลย จอ Android เนี่ยขาดไม่ได้ก็คือแอปแดงนะครับ เอาไว้ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงดูหนังได้เลยนะครับ test ให้ดู นะครับ สไลด์ขึ้นเต็มจอ อ่า ระหว่างที่เรารับชมนะครับผมเราสามารถเปิดไฟเลี้ยว เพื่อที่จะดูมุมกล้องด้านข้างได้นะครับ แบบนี้เลย ภาพชัดมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าเกียร์ถอย เขาก็จะมีเส้นกะระยะให้นะครับนะครับ ทัชสองครั้งก็จะเป็นเต็มจอนะครับ แต่กลับมาก็ดูได้เหมือนเดิมนะครับอ่าแอปต่อไปนะครับ แอปนำทางนี่ครับนำทาง สามารถที่จะกดค้นหานำทางได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะแบ่งครึ่งสองหน้าจอได้นะครับ จะดูฟังเพลงไปด้วยแล้วก็นำทางด้วยแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านไหนนะครับ ชอบที่จะปรับแต่งเสียงนะครับ ผมจอตัวนี้ก็มีนะครับนี่ครับ เขาก็จะมีตั้งแต่ระบบ สี่จุดหนึ่ง ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ มีปรับ Equalizer นะครับผม ปรับตำแหน่งการฟังนะครับ แล้วก็มีปรับ Time Alignment ด้วยนะครับ มีปรับเสียงคนร้องนะครับ ก็คือมีครบเลยในการปรับแต่งเสียงโทรเข้าโทรออก ตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ พวกแอปพื้นฐานอย่าง เอฟ เอ็ม ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ในคันนี้นะครับ มีกล้องรอบคัน เราสามารถที่จะทัชบนจอนะครับ ตัวนี้ได้เลย แล้วก็มีทั้งมุม สามดี สองดี แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นล้อหน้าซ้ายแบบนี้เลยนะครับ เป็นมุม live view เลยนะครับ ซ้ายขวา live view แบบนี้เลย หรือเราจะดูเป็นซ้ายขวาพร้อมกันแบบนี้ก็ได้ เวลาเราจอดริมฟุตบาท ถ้าเราจะดูเป็น สามดี แบบนี้ ดูแยกแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยทัชจอ ทัชสองครั้งนะครับ เราก็จะเป็นจอใหญ่แบบนี้ ซูมเข้าซูมออก ดูรอบคันรถได้เลย ถ้าไหนสนใจนะครับ อัปเกรดชุดหน้าจอ Android ตรงรุ่นแบบคันนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ห้าจุดหนึ่ง คาร์สตูดิโอ ครับ